มีว่าปลาขี้เหี้ย
นั่นแหละปลาขี้เหี้ยโอ้ หัวปั่นบ่เถื่อบ่แห้งร้อนตดออกด้วย
ขี่ออกแห้งคัก
โอ้มื้อนี้เนาะเซฟอันนั้นพันมองเอ้านี่
ผมครับ ผมแบบพอดี
โอ้ นั่นนี่เนาะโต
นี่เขาเอิ้นว่าบีเบากลางนี่
มันแม่นแล้วตัวนี้แหละพี่อาภาน
อ้าวเอียงอีก
สบายดีตอนเช้าทุกคน
ล้างแล้วว่า
ล้างแล้ว
มือจกกดท้านกจะพนันพอดี
กินเอาดินก่อน ท่านมีบ่ได้ไปทางไหนดอกอยู่บอน เมื่อยแห้งโอ้ อันนั้นกินอันนี้ อีเห็นตัวนี้เลยเฮ็ดให้ขี้ขานเด้อ <laughs> มันหลายเนาะ
กินแล้วอยากนอน
โอ้คือเรียกดอกอหลี
กินแล้วกิน
กินแล้วก็เมื่อยแล้วก็
ต่อบ่ได้แล้วนะ
ผ่านหม้อบางยากับไปนอนคดนี่หินจึงใจ หายหมู่พาไปหมู่ป่าบ่
ว่า
จะไปกินฮอนไม่อยากไปจักปุ๊ไปปุ๊
อันนี้ไปหาอยู่พุ่น จะน้อยอีกน้อยอีก3 มื้อจะพาเมื่อโอ้มอน
<laughs> อีก3 มื้อจะมาเมื่อ โอ้ลาบเลยไปจัก
อืม
โอ้ทางเขาอีกสูงกว่านี้อีกทางมา ทาง ทางน้อง
โอ้ใส่ถั่วเลยเนาะ
เฮ้ยมันทวงบ่ทันละเด้
อืม
อันที่ว่าอย่างนึงก็ขี้ข้าน ไปตัดเอา <laughs> บ่ละไกลวันนี้ไกลๆ
นี่ในเหี้ย
โอ้รสชาติเข้มข้นเด้นี่
จำซ้ำหมาบ่ลุกบ่
ได้เฮ้ย เฮ็ดดีๆได้ให้มันทันห่อข้าวห่อน้ำได้แนวกินแนวอยาก
เออ
มันสิทันแท้แล้วนี่
เออเอาได้
จากหมูสิเอาเขาให้กินจักหมูสิเอาหยัง
เต็มคาราเบลแล้วคืนนี่ก็
นอนเกือบ
พักผ่อนก็ได้หมดนี่
นอนในหินเนาะ
บัดเมื่อจังเต็มอีก
โอ้ยบ่กินเนาะ
และ ห่อข้าวน้ำห่อแล้ว
ว้า จะได้อะไรผ่าน
กินฮอดเมีย
สมาเฮ็ดชะโลชะเลไม่กินฮอนไม่อ่ะบ่จากอะโก
โอ้ยบ่ได้น้อยอีก3 มื้อหมู่ว่าหมู่เมื่อลงฮอดใส่ห่อเขา
สงสัยอยู่นี่
สมพงษ์สิ่งนี้กินฮอดแล้วหมอนี่
กินน้ำมันหลายปวดหัว
โอ้ย
ไปลงเซมอันนั้นเห็นอีกแล้ว
นี่ที่มาเฮาเนี่ยท่านมีผู้ใดไปทางไหน ยังแบบ ยังกินฮอดบอนนะผู้ใดก็ได้เอ้า
ตะกร้าขี้ไปค่อย
สงสัยเมาเห็นอยู่
ตะกร้าขี้ไป
โตเด้แต่เมื่อคืนนี่ยังไปจักลาสิไปบ่
โอ้
โอ
คอยบ่ได้เมาคอ้ยคอนเทนต์นั่นน่ะ
เต็มคาราเบล คอนเทนต์
คอยเฮ็ดคอนเทนต์
โอ้เจ๊ก็เต้นนอนบ่เมื่อคืนนี่
คอนเทนต์กิน
คอนเทนต์ตัวนี้หมูกินนางกรอบจนเบิดเนาะ
เหล้าอะไร
คอยสร้างคอนเทนต์นี่
โอ
ผมว่ายกเอาย้กเอายินเอายินเอา
โหไปนอนนี่ไอ้หินตัวนั้นเมื่อคืนนี่เขากินนางกรอบไปนอนนะฮัน
คอนเทนต์เดียว
สูบๆนะฮัน
บ่ยอมรับอีกเนาะ โอ้ยคอนเทนต์
เอาเฮลโลดคอนเทนต์ตัวนี้ตัวเฮ็ดดู จะเราจะโยนลงน้ำคอนเทนต์ดู จะได้ผมมีแผนที่ไปบ่ตอนเช้านี่ ยังเนาะ
เอาตัวนี้เขาก่อน
เอาตัวนี้เขาก่อนเนาะ แนวกินเฮาแต่เมื่อคืนนี่ กินอิ่มแล้วก็พากันแยกย้ายกัน <laughs> ทิมในนี้แหละแหละ
กินในไขมันมัน
โอ้กินแต่ไขมันซีนมันอยู่นี่เบิดนี่ เอา
หมดหมด
โอ้
กักนะ
หมดยังบกะอะไรหมด โอ้เสื่อย
บอลเขาอยู่นี่ก็คักคือกัน
เขาบอกหมดเลยก็มันหมัก
บ่ หมดบ่เขา
ไป อืม
เป็น
ฉันจาก
หมดอันนี้บ่ต่อไม่เห็นเนาะ
อืม
แปลกเว้ย ผู้นี่ที่หมดก็หลายแต่บ่ชนนะเหนือเห็นนี่
มันมีอัน
โอ้
ยังยาดีบ่
ยาดี ควรไปไหวขั่วอยู่เลยล่ะ เอ้ามีดเป็นตาเอาเลยมันจะมาแต่กูมองบ่
บ่ถือมองให้เราซื้อ
ใช่มาชงบ่เปียก
จะน้อยพุ่นแหล้ว เบิ่งที่หาเวียกใหม่เลย
โอ้ หลายเติบเนาะ
ปลาหลายๆ
เฮ้หาว่าแล้วอย่าเอามองสีมามันจะปลาทอ
พอดี
นี่ปุนี่
โอ้ ไปอยู่เว้ามอง
กินกันยากว่าจำนี่
บ่เบิ่งก่อนสิเบิ่งใจจะหน่อย
นี่ไอ้ละเคียง
เอามาหรอบ่
โอ้ เอา
เบิ่งแปลพูดก่อนเอานะ
จะน่าว่าเฮ้ยเฮ็ดในโตนี่ปลาน้อยๆบ่อยากเฮ็ดอีกได้ ตัวใหญ่ๆญาติกันเฮ็ดรอบเช้านี่เฮาจะบ่ได้ไปลัดทุกคน
เป็นกระปูแน่นอนแรง
เดี๋ยวไปอันนั้นเบิ่งมองน้ำไอ้เป่ากัน ถ้าอาบน้ำด้วยซะ
นี่นะนี่
ยังพอป้าพาอีกแล้ว
แบกเมื่อนี่เป็นเงินเป็นคำเลยได้นี่
โอ้ เนาะ ไปยามพ้นต้องระวังในหนึ่งทุกคน มันเมินนะมันเป็น ขี้หินนี่ จะได้ จากแต้มเลยเด้แต้มหนึ่งเลยเด้
เก็บนึง
ปลาขี้เฮียก็ถือคันเด้
ไป
แล้วเฮ็ด FC คอมเมนต์บอกว่าปลาขี้เฮียหันตัวหลายๆ
บอก โอ้แม่นบอก
อย่างว่าแหละ เมื่อว่าปลาขี้เฮีย
เออมันมีขี่กระเพาะเลย ก็เลยต่อเลยขี่เฮีย
ต่อเลยมึงเขามีขี้กระเพื่อแล้วมีขี้เฮีย
ขากนอกชื่อฟ้า
ขี้แล้วก็มี
ขี่เลย
เอา
เอาตั้งมาเด้อพอจะได้ซื้อยังก็ตั้งเอา
เซี ยนมอง เอาอันนี้บ่บันได โอ้ยป้ามาต่อตีน ป้าว่ามาต่อตีน
โอ้ ใหญ่เด้อเพิ่นนี่ บุบบุบอยู่
มีหัวได้หันใหญ่รุดได้
ยิบบ่
หัว เพราะว่ามันตามัน เข่าหัวมันหน่อยหนึ่งได้ เอาโยกขึ้นนี่ปลุดแล้ว
โอ้อยู่
อยู่
นี่ไปแล้วบ่จ๊ะ
ยัง ถืออีกบ่จักถืออีก
ไปแล้วบ่จ๊ะ
รุดจังหันถืออยู่นี่
โอ้ ขออนุญาตบาดคำจัดการก่อน
เอาเลย โอ้ยบ่ได้มีเพียงสำนี้แหล้วทุกคนเพราะว่ามันแต่ละชุดผู้ สองด่างบ่อยู่นี่
สอง
โอ้ยคัก โอ้
จะขี้นอกบ่นอกได้เลยจัดการ
ได้แล้วนะ
โอ้สูงว่างหน่อยบ่ได้เด้อคือว่าน้ำในนี่มันเลิกบ่
บ่มีปลาบ่ บ่ อยู่เทิงเห็นอยู่ปลา
ถ้าน้ำตื้นจักหน่อยน่ะเดี๋ยวมองถึงพื้นน่ะนะ
โอ้
ตัวนี้มองบ่ถึงมันต้องลอยขึ้นมา
จักเม็ดย่องตึง
ต้องลอยขึ้นมาถึงอย่างเดียวจังถือ
โอ้
สู้อยู่สู้อยู่
แม่นแหละปลา
สู้อยู่ใส่เลย สู้อยู่ใส่เลย
จับจับจับอยู่บ่
บ่ดึกดึกนี่
เด้
โอ้บ่ใหญ่
บ่ใหญ่เนาะ
สองละ
ได้อาบน้ำให้มันอยู่บ่ก่อนใส่นี่
เอออาบแต่พูดแล้วซักแฟบยังไง
ซักแฟบยังดีบ่โอเค
เออ แต่มืออันอยู่ไปพูดแล้ว
บ้าแต่เก่าเนาะ
แรงซักมาอีกอยู่อันบนทำไปอัน กูหน่อย นานๆถือ ไปใส่บ่ได้เด้ ผ่านกับแมนโดนโลอันนี้มัน โดนไปทางไฟ
อ๋อ เหมาะดังนี่ที่ได้2-3 ตัวนี่บ่ อันนี้นี่หาต้มน้ำใหม่แล้ว กินกับอันนี้ปล่อยปลา
ฟันมอง
นี่
หนาวว่าสัตว์ ฟันมองยังอย่าหนัก
นี่
ต้องใช้น้ำหนัก บ่สม บ่เมื่อคืนกูเมื่อเก็บเมื่อก็ได้ตัวเติบอยู่ปลายังอัน
ปลาขี้เหีย
ฮะ
นี่ดิปลาขี้เหีย
ตัวใด
นี่ดิ
ตัวนี้บ่
เออตัวละลาย
โอ้
มัวว่าปลาขี้เหียขี้เหียน้ำมูลร้อยสามแล้วเนาะ เอา
มีหอดซี่อยู่บ่
บ่มีปลาพาไปได้สีอีกเนาะ
เอ้ยหัวมีอยู่นี่ มันเลิก
นี่
มองบ่ถึงพื้น
เอา
มองถึงพื้นแล้วเรียบร้อย
ดีแล้วมันบ่สีก มันสีกจิสิว่าหายมันอีก โอ้อยู่นี่ปีนเลยเนาะ
โอ้
ปีนเผาเลยอยู่นี่
เฮ็ดหยังกัน
ถือว่าอาบน้ำตอนเช้าเลยทุกคน เย็นนะตอนเช้าค่อยมักได้แต่ตอนแรกน่ะค่อยยอมรอดหนาว แต่ตอนเช้านี่เย็น
โอ้ <laughs> เลิกคักเด้ หมุดเบิ่ง
อุ้ยเอาได้ โอ้ยโอ้เหี่ยวใส่น้ำตอนเช้านี่มันอุ่นเด้ เมื่อคืนนี่เห็นมื้อแรกนี่เบอร์
อ๋อ
<laughs>
อ๋อนี่เนี่ยว่าสิเก็บไปตก
โอ้หอยจูบเนาะ หอยปากแดงไปเมื่อวานนี้ อึ๊บ
ฮะ
ไปไปไปรถ มื้อนี้ได้พวงมาลัยเลยตอนเช้านี่ อบเห็นเฮาแต่เมื่อคืนนี้อบเห็นหรืออบหนังนี่หรืออบน้ำมัน
มันใบใหม่เนาะ
โอ้สิ้นอีก
สร้างอะไรไปซักก่อน
บ่อนขัวคักอะไรเนาะ
ว่าผมเฮ็ดหยังครับ
เฮ็ดดีด้วย
โอ้
โอ้เฮ็ดจะได้สิก่อยบ่นี่
มาสั่นละ
โอ้คัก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 
เบิ่งมันสิปรุงยังออกมา
มันเข้าบ่ได้เลยเป็นกำลังใจให้ที่นั่งเล่นน้ำอยู่นี่ดอก
โหดน้ำคาดไงคาดนี่ไงที่
เอาเป็นกำลังใจให้ทีมงาน นี่หาเพื่อนมาใหม่
ว่ายากเสียเลย
หรือว่าปลาขี้เหี้ย
นั่นแหละปลาขี้เหี้ย
โอ้ จื้อไว้มัน
เฮ็ดมาถือขี้เหี้ยแท้
อันนี้โอ้ มันปลายังไง
ปลาอึ่งย่าง
คือปลาเข่กับบ่แม่น้
โอ
ปลาอึ่งย่าง
ปลา
ปลาหยังอันนี้
ปลาเข่บ่แม่น
โย่ปลานี่แปลกว่ะ
เออบ่เคยเห็นเลย
ปลาตาย
พี่น้องว่าปลาหยังเบิ่งตากันได้น้อยอีอยู่เถิงนี่
ปลาตาย
คล้ายๆปลาเข่
ช่วงสิตั้มหินไปเลยนี่ถึงสิบ่เห็น
คล้ายๆปลาเข่นะครับ
โอ้ปลาหยังอะไรนี่
ปลาเข่มัน ตรงลาย
กล้องก็อยากมั่วๆแน่ตอนเช้านี่เช็ดจะได้กับน้ำมันนั่นนะเห็นติดเต็มเมื่อคืนนี่บ่อยากออก
เอาน้ำเหลาหลัง
ฮะ
เอาน้ำเหลาหลังซอย
น้ำแฟตแล้วสิหลัง เอาทีมงานเราเป็นผู้เฮ็ด เอาเป็นกำลังใจให้เขา
ท่านมองมารอบแรกก็ใส่งานหนักเลยเนาะ
บานมองใจงานหนักจะเมื่อคืนนี่
โอ้ยบ่นักดอก
โอ้ยได้โมแห่งหนักกว่านี้เนาะบนคืนบนวิทย์
พี่น้อยก็จะขี่ให้พานมองใส่
โตได้นั่นแหละโต
จะได้ขี่สู้เรามาซักเจ้าเฮ็ดเนาะ
โอ้เอา
คิดว่าพาลอยสิจัดให้งามๆซั่นแหละ
ว่าสิป้าลงเด้อเว้ย
ซอยยังตะไลละ
ถ้าเราซอยบ่
ล่างๆก่อน แม่น
มาสิซอยให้
เฮ้ยซอยได้เหรอเขาจิละเอานี่ซอยได้นี่
ซอย
โอ้
เป็นอันนั้นแล้วบ่กระดูกบ่ได้ออกบ่
เอาออกก็ได้บ่เอาออกก็ได้แล้วแต่มีแต่ผู้ใหญ่แต่ว่า
บ่ออกเนาะ เอาบ่ได้ค่าแควบ่ได้เนาะ
พากินพาไปหาเราองค์นอน
มื้อนี้คือว่าบ่ได้ไปทางไหนตอนเช้านี่
แม่น
กินข้าวแล้วจึงสิไป
ไปแล้ว
เพราะว่าเขตเขาสิไปมันไกลเลยเขาก็เลยแบบว่ากินข้าวก่อน
แม่น
เอาทำนี่เนาะ
เอาละทำตาทีก็ได้
นี่เนาะ พอแล้วตอนนี้มันตาตีบ่ได้เด้อ โอ้มีเท่านี้ครับนะเว้ย เท่าดิ กระดูกกระเดียวบ่ต้องออกเนาะ
บ่ มีแต่ผู้ใหญ่นะกินมันเล็กน้อยกิน
มีเด็กหน่อยเนาะ
เอาหัวไปมือใส่น้ำมันกินนะ
โอ้ย
มันไปกินน้ำเจ้านะ
เสียใจแล้วนะ
โตอยากขี้มสับไม่กินเหล้ามันคล้ายๆว่ามัน
ฮะ
โตซ้ำๆแบบเลือดมันสับ
กินเหล้าน่ะบ่
มันกินโดนไปเหลือง
เรื่องบ่
มันกินโดนไปแดงอีกนะ
โอ้คอยในป่าน้อยๆหน่อยเขาไปยังเอ้าขนาดนั้น
หมอนี่ไม่ได้เอานั่นหว่าหรอก
มีข้านคู่
ทานคั่ว
แม่น
ถ้าเอาซ้ำเติมเมื่อมันเอา โอ้เอาซ้ำเติม
คือว่าแล้วสถานการณ์มันจะสิก็ว่า
โอ้ยก่อน
ได้เลือก
แอน เอาไปก่อนเนาะ
หากมาใส่หม้องบ่ได้ใส่ได้มองหน่อยหัวไม่ว่าใส่
ซอยกันไหมเฮ้ย
นี่ปลาเฮาทุกคนตอนนี้หัวมันสิต้มไป เอาบัดนี้เฮาก็สิหา บอนมอบได้บัดนี้ ซอยแล้วก็สิหาบอนมอบก่อน เฮ้ย เอานี่ แผนกตู้แล้วได้บัดนี้ แผนกตู้แล้วซอยหาแล้วได้
เดี๋ยว
จะได้ในพันเก่าว่าสิเฮ็ดเวียก
น้ำพันเก่า
แม่นบ่
บอสน้ำพันใหญ่อยู่
ยอมเลย
เอา
ใส่ไฟบ่ผัด
โตหั่นแหละคือเว้ย
คือบ่
นี่
คือหน้าตาเนาะ
ยังอะไรเว้ย อ๋อโอ้เฮ็ดหิงแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้คัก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  เฮาสิมาย่างอีเห็นเฮาแต่เมื่อคืนนี่ ตอนเช้าคิดว่าสิได้อบอีเห็นตอนนั้นแล้วเปลี่ยนแผนอีกแล้วอย่ากินก้อยปลาว่าซั่น พากันกินเมื่อคืนนี้รู้สึกว่า มันเยะไผมันแล้วก็เลยอยากกินก้อยปลานี่บ่อนเฮานอนเมื่อคืนนี้ทุกคน นอนอยู่นี่นะ ทีมงานเฮาก็นอนอยู่พุ้น
เห็นเบิด
บางนาวกับบางนาวจะเตะงวดก่อนเนาะ จนมันบูด
บักนาวกับบักนาวคือเก่าใช่ไหม เอาในมันออก
เห็นแล้วแต่โตนะ โตเห็ด เดี๋ยวสิทวงแนวนั้นนี่ตัวโยนในเฮาสิชออีก
บ่ทวงว่า
เฮาเลยแหละบ่ทวง อย่าสั่นเด้เว้ย ยังเสายังเสียวยังสั่น
มักเลยได้
มักเลยบ่
โอ้ใช่นี่เนาะ
ยกถอย
โอ้
มือบ่ต้องห่วงนี่
เอาแล้วนะ
เล็บตัวนี้หันดำหน้าได้นี่มันเรื่องเกิด
กิ กลายจนออกเนาะ
<laughs> กิกลาย
ว่านิกลายจนออกวะ
เพราะ นิกย่อนกดไลค์ผู้สาวแหละ
เอาโอ้บั่นบ่เถื่อบ่แห้งระวังตดออกด้วย
ขี่ออกแห่งคัก
อ๋อ
อ่ะ อยากกินของดีมันต้องใจเย็นหน่อยหมอนี่ว่าเห็นไหม บีบน้ำข้าวมันออก แต่ว่าเรื่องข้าวมันก็ข้าวอยู่แล้วแต่ว่ามันแข็งนะ
บีบหลายๆดิเฮ้ย
เพราะแบบเอาอีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบหนึ่งบ่
เจ้าใส่เกลือแล้วบ่ไอ้ตัว
ใส่แล้ว ถ้าบ่ใส่มันแล้วเด้
แม่นเอาขันแล้วใส่เกลือมันก็สิ
น้ำตัวขันมันหมดตัวนี้ โอ้ เอาขนาดนั้นตัวนี้
เอาหน่อยหนึง
โอ้ผ่านเก่าคุ้มหิงเลย เห็นตัวเฮาเรือเมื่อวานเมื่อคืนนี้
โอ้น้ำลายไหลเลย
โอ้มื้อนี้เนาะเซฟอันนั้นพันมองเอา
คนบ่อยากได้ตีวะ
โอ้โห นี่ตัวนี้แล้วไปอยากคักเนาะ เอานี่ไปได้ นี่ ก็คือบ่ นี่คนชนิกรก็ได้ใช่ป่ะนะ
เนาะ
ทีมงานเฮานี่เฮ็ดงานเป็นขบวนขนาดเนาะ สรุปแล้วบ่ได้มีผู้ใดอยู่ซื่อๆนะ อึกทึกจักมันยังตัวยัง โอ้ ญี่ปุ่นก็อาบน้ำเพิ่งถึง สิแกออกก็แกออกคือถึก บ้านลอยนะ เอา แล้วเลยเนาะ เออชิมเบิ่งสีมือหันมองก่อน
เบิ่งซีเบิ่งก่อน เป็นจังได
หักอยู่เด้ จะว่าจะได้สัก
ชิมเบิ่ง
เสือเอานะ
ฮะ
ชิมมา
เยาะแล้วนะ
ชิมทำกันดูเบิ่ง
บ่
มัน
ชิม
จิ้มกระแสบแล้วของแนวแสบ
ลายเสียงแล้วมันจะหัก
เนาะ
โอ้จิ้มกับตอนบางใหญ่เลย
โอ้ยบ่ใหญ่ดอกทำนี่
นะ หักแล้วเนาะ
พอดีบ่เอา
ร้อย ในพานใหญ่เพิ่นว่าโกกเพียพานแต่วันนี้เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้
คอมเมนต์ว่าให้กินใส่หมดเลย
โอ้เขาว่ามันเป็นยาเลย
ยาน้ำเป็นยา กับยาเด็ดต้มหน่อไม้
โอ
นี่ฮัลโหลไพ่เลยกันกินกับ
้
ยาก็ยาสิตาย
หลับมัน ก่อย
โอ้อันนี้เฮาสิล่นไฟกินกับมันนั่นก้อยปลานะ
หน่อไม้สุดยอดได้หมดเลย
เขาสั่งในคนในบ้านสั่งว่าถ้ากินกกเพียพานนะมาให้ในเด้อ
โอ้
ข้อยบ่จัก
พวกเปียผ้า
นี่แหละ
เออ โอ้ บ่อะไร
หากบ่สะออนบ่ได้เห็น
จะได้ในพานเก่า
ครับ
คักแล้วเนาะ
เอา
คันเห็นบ่ได้ยิน
เอาออกซั่น
ลองมึงเบิ่ง
บ่คันคักแล้วออกรถคักแล้วนะจะว่าคักคักนี่ข้อยสิล่นอันนั้นเพียพานก่อน
คือบ่นั่น
กินเพียมันก่อน
คัดจอกเข้านะ
นี่
จะนอนกินโตมัน
เอาอันนี้กินอันนั้นมันก่อนเนาะ
กินเสียมันก่อน
จะกินโตอันเอาเฮ็ดคันในพันเก่าเว้าคือเชื่อใจแล้วนะ คันในพันลอยเว้านี่คือบ่อยากเชื่อปานใด
เอาเบิ่ง
ไปจะมาถือพระ
เอาเด้อเอาออกก่อนเด้อ
ในบ้านลืม
กู้ก่อน นี่
ร่ำเริ่มนี่
รถนี้ก็ได้
เอา
มา
พอแล้วบ่ ตัวนี้มีไผกินบ่นี่
เอา
เออตัวใด
กินแล้วเว้ย
เทใส่หม้อแล้วเนี่ยมันมี
เทรถแต่เราจะไปเทโลกขี้
ถั่วแล้วนี่
ใช่ตรงกันกะ
ดินใส่บ่กินได้ตัวน่ะ
บ่เทใส่นี่มันยังคัก
เอา
มื้อนี้
โอ้
มาเด้อทุกคนบัดนี้ ก้อยปลาฝีมือพานมอง
เอา
เอาจุ่มตัวนี้ก่อนจักบาท
มื้อนี้ขอเป็นทหาร1วันกินเขา มันไม่เสือนะมีเสือหัวหน้าเพิ่นเอาให้ตัวเดียว
เฮ้ ว่าผ่านมอง โอ้ยไว้มองเขาได้ผ่านมองเลยเนาะ
อืม
มาทางพี่มาทางพี่
โอ้ยบ่เป็นหยังเนาะให้เพิ่นอยู่หั่นแหละชื่อเพิ่นกันแนวนั้นอยู่แล้วให้เพิ่นมองมึง
เนี่ย
นี่ผักเอา
อย่าติ
เฮียยังอีกตัว
เอาเว้ยหน่อยหนึง
งอพักเนี่ยมันจะเสียบนะ
เอาบ่หน่อยหนึงน้อยเดียว
เอาเลย
โอ้เนาะ
เนาะ
กินยาวยิ่งแซ่บ
พักไปเนาะเดี๋ยวผ่านเลยเนาะ
จะผ่านบ่ อ่ะกินแล้วแล้วก็
โอ้
อันนั้นหนึ่งพ่อบ่
เดี๋ยวเอาโตมา
ตัวจะจะเอาตัวมัน
ขนาด
กินให้เบิ่งพานมองกินอะไร
เด้อ
บ่เคยกินได้ผักกัน
เห็นปะ
คำโตๆเลย
ลองในโลดนี่
สุดยอดเลย
บ่ เอาเฮ็ด
โอ้จอกกับเบื่อนคักเนาะ
ให้เบิ่งดู
นี่แหละ
อันนั้นพัน
ห่อเลย
โอ้ห่อเลยเนาะห่อเลยเนาะ ห่อเลยไปคุยแก้วบ่
เอา
แม่
พัน
โอ้
พันไง
อืม
น้อยหนึง
อืม
อย่าว่าซันมาสิเด้อขอโทษน้ำผู
โอ้เนาะ
ผู้สิกินเถอะนะ
มัม แก่ข้าวนะทุกคนนะ
แก่ข้าวแก่ข้าว บ่ได้กินประจำดอก
สุดเยกเลย เบ้อ อันนี้จะเลย
เข้าแล้วเย็บกัน เบิ้งจะกินอันนั้นก่อยผ่านก่อน โอ้สื่อนี่เนาะ
เดียวมังกร แล้วเขาเอาตัวบ้าง
ยุบนี่เลยครับ ครับ มาทุกคนมากินข้าวนำกันมานี่ ข้าวเช้ามานี่ถือว่าเฮาไปทางใด อยู่กับบอลกินกับบอลมานี่
บอกคือมอนมื้อนี้บ่ได้ไปตายทางใด
เอาเลยเลยเว้ย แนวกินมา
มื้อนี้บ่ได้ไปตายทางใด
สมควรอยู่ได้ล่ะ ตอนนี้อบอันนั้น
ผ่านมองเฮ็ดแล้ว
เห็นแต่เมื่อคืนนี่ ยังบ่เบิดไม่บ่ได้จกเลยนี่ โอ้เฮ็ดแต่กับก้อยปลา
กับเพิ่นยิ่งได้แปดเทือก็จะโลด กินบ่เบิดว่ะ
นะเบิ่งจะโลกก้อยปลาก่อนจักบาท
เห็นบ่บ่บ้าน
เฮานี่บ่กินผักกินหญ้าเด้
สโลแปดเทือโลด
ประเภทยักษ์ประเภทหญ้าเนี่ยบ่ปานใดเด้
ก็จับได้แล้วก็ไปอุดซะก่อน นี่หม้อนี่นี่ บ้านมองเฮ็ดจะได้
นี่
นั่นช่าง จะบ่ได้คอนเทนต์จักเทื่อบ่ มีแต่คอนนอนนี่ คอนวอย
ยังตัวโอ้เมื่อคืนนี้เต้นคอนเทนต์นอนเนาะ
โอ้
สมควรตัวเนี่ยก็ได้
ปุ๊กกับบ่ตี
ปุ๊กกับบ่ตี
ถ้าเพิ่นเฮ็ดมื้อแลงกันก็สิโจมลงน้องแล้ว
คอนเทนต์เนี่ยเนาะ
เฮ็ดดูคอนเทนต์
เมาบ่แม่นโอ้
ผักอะไรนี่
บ่ได้เมาตีแต่เดินหน้าช่องถอยหลังสามตี
ข่อยฮู้แล้วนอนนอนไกลๆโลด
โอ้เห็นโอ้แต่น้ำมันนี่ลีรอ
นอนมองหนำไหล เอา
ตัวนี้ยังมัน
บอกว่าอย่าปากอย่าปากแล้วแห้งดับ
หมูเรียก
โอ้ข่อยจะมาไหวเลย
หรือว่ายานยานอันนั้นผ่านหมองต่ำ แล้วตกขึ้น
เห็นนี่หมูเอิ้นอ้ายเนาะ มัน
เบิ่งสิลองอันนั้น อันนั้น
ไม่ใช่อีก
ปักอันนั้นยังเกิน
เปียผ่าน
เปียผ่าน สิลองเบิ่งมันจะได้
มีปะกัก มันแม่นเพียผ่านแท้เด้ถ้าเพียผ่านแท้มันจะเป็นไกลๆใบบักจอง เขาปลูกเอาโอ้ยเขาต้มจีนๆคอยไปกินอยู่น้ำแบง
นี่
ผมครับผมแบบพอดี
นั่นนี่นอโต
นี่เขาเอิ้นว่าบีบักกัง
มันแม่นแล้วตัวนี้แหละเพียผ่านมันมีดอกเพียผ่านมันสิคมลองมึงโหลดเพียสดก็ได้
บ่ลุงมันมีอีกเขาเอิ้นใบเพียผ่านอยู่ผู้อยู่นะ
สุดยอดแต่ว่าตอนนี้พ้นจะตกห้ามห้ามแล้วเผากินทำมาแล้วเลย น้อยเหมือนมากเลยพอ
มาโลดมาโลดบ่มีญาติเลยขั้นจองเขากินนี่
ใช่แล้วกินแล้วเขาทำ
ขั้นจองเนี่ยว่าเขากินนี่จะว่าเอียงนี่
มันไม่ถือเนาะพ้นเนี่ย
บ่
ล่างยังล่างแบ็คดีๆอ่ะ
เนี่ยมาพี่ที่เว้ย
กินเอาได้อยู่ดอก
จะได้ละพันเก่า เต็มคาราเบลแล้วป่ะ มาได้มาเก็บอันนี้
เอา
ไขมันมันเนี่ย
ไปไปจีกันเปผ่านมอง
โอ้ยยังให้แต่ว่าคิด
ฮะ
โอ้ทีมงานเฮาเนี่ยเนาะเอ้า
แห้งไปมา
ห่วยโตบ่ทันละอิ่มบ่เว้ยคนอื่นก็ปิ้นหลังให้เบิดละได้เหลือแต่โตนี่ปิ้นหน้าเขาอย่างเดียวเนาะโหดได้
พาดลอยนี่บ่กินแต่ขี้บ่ฉี่แต่ปากไผ่
เอ้ยกระดกระดออีหลีซะ
ตาย
แม่นบ่พาดลอย
บ่หันดอกขนาดลมก็ยังหาย
เฮ้ยแฮะคือแล้วว่าจะไปลัดไปหยังใช่ไหมมันนอนตุ่มอยู่นี่อาโกยเนาะโตนี่สมควรม่วนติเนาะโอ้
เอาถ่านน่ะไปไว้ไกลๆ
เอาถ่านไว้นี่บ่โอ้มีแต่ซุ้มเท่านั้นแหละมนุษย์ถ้ำเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเฮาสิไปเลาะหรือว่าสิไปจอบเบิ่งบักขี้กากตัวเฮายิงบ่ถืกว่าหั่นนะอยู่หั่นลางเทื่อมันออกก็มี ดีกว่าเฮานอนคดอยู่บ่อนคือหัวหน้าเพิ่นอยู่เด้ <laughs> หาเลาะก็แก๊กนี่แหละอยู่ป่านะบ่คืออยู่บ้านได้จิสิเลาะทางใดอยู่พู้นเฮามีหม่องเลาะห้อยบักเบอร์มันไปเหยียบจมูกเฮาเลยเด้นี่แต่ว่ามันมาได้หลายมื้อแล้วเห็นมาในบ่อนเฮาอยู่เลยนี่ฮะทีแรกมันลงมานี่ลงแล้วมันขึ้นบ้านมันเก่าทุกคนตามมันขึ้นนี่มันลงมาสองสามมื้อนี่แหละนี่นี่มานี้นี่ลงมานี่ไปเฮาหาเลาะก่อนหาเลาะอันนั้นเบิ่งอันแล่นตามต้นไม้ก่อนนี่บ่มันดูดถวนบ่ได้เฮิงนะ หว่างนี้นี่นี่โอ้แต่นี่แป้นมาถีบนี่มันเชื่อยังห้องท้องเสมอเลยทุกคนนี่ไปเมื่อเช้านี้เฮาบ่ได้ออกหาลัดเลยเมื่อยนะก็เลยกินข้าวกินน้ำแล้วจึงไปมาเบิ่งนี่บ่อนเฮายิงนี่บ่เห็นนะทุกคนแม่นบ่วะตัวนั้นตีนมันบ่บ่เห็นมันง่อยนะโอ้ ฮอยมันไปนี้ทุกคน พี้ ใหม่ๆเลยนี่ ฮอยไปป่องตัวนี้นะ นี่ ตรงนี้ไปนี้ รอดไปพุ้น โอ้ ไปพุ้นเลย โอ้ มันไปแบบว่าโฮกๆ ไปไม่เหี่ยเลย ช่วงนี้ภูมันเลาะจ่ายนะทุกคน ช่วงนี้หมูมันเลาะจ่าย เข้าดง เบิ่งฮูตัวนี้ ฮูหมิ่นนี่ อ๋อ ฮูตื้นๆ ไป นี่แหละทุกคนบอลมันไปแบบบอลเฮาบ่คาดคิด บอลหกๆนี่ หน้าผานี่ แถวป่าไม่เหียนะ เฮามาเลาะเบิ่งเส้นตรงเส้นทางมันบอลมันไป ถ้าว่าคือมาแรกเขาจะมานอนดักอยู่นี่เลยถ้าว่าฝนบ่ตกนะหรือว่ารอบหน้าทุกคนเฮามานั่งอยู่นี่เลยแบบบ่ต้องเลาะนะ โอ้มันกินหน่อไม้ทุกคนโอ้ เลาะจ่ายไปเดี๋ยว เลาะไปเรื่อยๆ ทุกคน เบิ่งห้อยเห็นตัวนี้ว้าว นี่คือห้อยเห็นแพงทุกคน ใช่มันได้ยินเสียงพวกเขาเว้าแล้วมันมาง่อยเบิ่งนะ โอ้เฮาอยู่หลุม เมื่อคืนนี้เฮายิงเอาตอนนั้นพูนอยู่เทิง ตอนนี้ห้อยใหม่ๆเลยตอนนี้ ไปนี่เลย โอ้ หาเลาะเยื่องตามทางทุกคน คอยไปไม่ชิดพอนะไปทุกคนเฮาสิลงเมื่อนะบัดนี้ ถือว่าเฮาหาเลาะเบิ่ง คักอยู่เด้บ่อนนั่งถ้าว่าบ่ได้ไปทางใดเฮาสิขึ้นมานั่งอยู่นี่นะ เห็นอยู่ เห็นมันเที่ยวอยู่ ไป ลงมานี่ หาพักผ่อนมาแลงจึงลุย มาเงาะป่าทุกคนนี่ มันหล่นลงมา นี่นะ เนี่ยมันจะเป็นสีอันนี้มันถ้าเราสุกนะทุกคน นี่ กินได้นะมาเงาะป่า นี่ เห็นกิน มาอัน โอ้ยหอยเวอร์ไปอยู่นี่ทุกคน ไปนี่ โอ้แนวนี่ได้มันไป มาบอลเฮาบัดนี้ โอ้ไปเลาะไกลเติบพอยัง เออ
ไปทางไหนแหละเวียดไปทางนี้แหละ
เฮ้แต่เฮ็ดนี่แหละ เขาไปหอบทีมหอบแดนโตบ่ทะลอกแต่บอนบ่ได้นี่
บ่ดา
โอ้ย
เฮาบ่ได้ไปไสเลย
คักเนาะ
เอาวอกะเพนี่แหละ
คันกระเพบ่เบิดก็บ่ยอมไปเนาะ กระเพกับเราบ่เบิดนี่บ่ยอมไปทางใดเลย
เฮ็ดอันนี้
ให้ตัวเฮ็ดเฮ็ดหยัง
กินกะเพ
ไปส่องมุนยิงป่าไป
นี่แหละเฮ็ดอันนี้
ไปกับเฮาไป
นี่ว่าอะไรทอง
โอ้ยกระบังไม้เฮ็ดคืออึดนี่
ไปแล้ว
มันยากหลายก็ตัดตัวนั้นเฮ็ดกระบังก็ได้
ตัวนั้นบ่ได้แล้วตัวนั้น
ตันบ่
ตันมันบ่มี
โอ้ยเอา ทีมงานเฮาโอ้เฮ็ดมาตากผ้าตากเสื้ออีกเนาะ ขนาดนี้ฮะ เอาพักผ่อนนอนก่อนทุกคน โอ้ไม่ยังนะคลิปนี้ ถือว่า ไปเลาะเบิ่งทำเลแล้วก็มาบอล แต่ว่าทีมงานเฮาแต่ละคนก็ไปเลาะเบิ่งแหละแล้วแต่นพันลอยนะฝ่าบอล เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน จะได้ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆนะที่ติดตามรับชม จะได้ก็ท้ารุ่นคลิปต่อไปทุกคนว่าเฮาสิได้หยังนะ โอเคเพราะว่าเฮาบ่ทันออกเอกหรือว่าออกโต้นะ มื้อแลงนี่สิพาพันมองขึ้นไปพูดตัวนี้ สิขึ้นไปบวมทุกคนแล้วก็ การไปเลย การไป ฮะสิขึ้นไปบวม ไปหาเบิ่งแล้วก็บอลเห็นทำเลบอลกะคักนี่สินั่ง แล้วก็ การมาเลยนะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เท่านี้ก่อนทุกคน โอเคนะ